ฮักเคียงฮักเจียงใหม่ มาปั่นจักรยานแอ่วชุมชนกั๋น
และนี่เป็นกิจกรรมชื่อว่ากิจกรรมปั่นเพื่อเปลี่ยนเชียงใหม่ Go Green Festival นะคะรณรงค์ให้ผู้คนออกมาลองใช้จักรยานบนถนนใช้ยานยนต์บนถนนเนี่ยที่ก่อให้เกิด ฝุ่นควันเนาะ PM 2.5 ตลอดทั้งปีจะถึงเวลาที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างละแค่กิจกรรมในการปั่นเนี่ยมันเป็นการทำแบบปลอดภัยแล้วก็ม่วน มาเลือกใช้ ฤดูกาลนี้นะคะในเดือนที่เชียงใหม่กำลังสบายแล้วก็เย็นตอนเช้าๆรณรงค์ให้รถยนต์ในเชียงใหม่เนี่ยเป็นขับแค่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เร็วเกินไปก็คือเบรกทันนั่นเองนะคะต่อไปก็คือเราก็จะจัดความรื่นเริงให้เกิดขึ้นในชุมชน 13 ชุมชนในเชียงใหม่ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของชุมชนล่ามช้างที่จะพาเฮาแอวล่องกองขับรถถีบล่องกองในชุมชนล่ามช้างค่ะก็จะมีอย่างที่ม่วนๆกันนะเพราะฉะนั้นในการแก้ไขของเราเนี่ยเราก็จะแก้ไขด้วยความเบิกบานเนาะค่ะแล้วก็ทำให้เท่าที่เราจะทำได้นะคะเพื่อจะเรียกร้องให้อากาศสะอาดกลับมาค่ะ วันอาทิตย์วันเดียวเจ้า <laughs> วันอื่นเขาก็บอกว่างกันเยาะยะการกันเนาะค่ะน้องเจ้าเจียงใหม่ทุกท่านหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาจากกรุงเทพเนาะถ้ามาตัดวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็ขอให้มาตรงนี้นะคะ8 โมงเช้าลานสามกษัตริย์ก็จะมาเจอพวกเราพาทุกเจ้าก็จะพาเที่ยวกันจนถึงวันที่ 31 มกราคมเลยค่ะทุกๆวันอาทิตย์เจ้าเจ้าค่ะ
ขอบคุณจันนะ
เจ้าเจ้ายินดีเจ้าสวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออีทครับ
พี่อีทนะครับ
ครับเพื่อสุขภาพครับ
เพื่อสุขภาพ
ผ่านชุมชน
ผ่านชุมชน
ผมอยู่ชุมชนล่ามช้าง ผมคิดว่าดีนะ
ครับ
คือจะได้ พบปะผู้คนเนาะจะได้สุขภาพด้วย แล้วก็จะได้รู้พื้นที่ของแต่ละชุมชน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีครับผม
ลองเชิญชวนพ่อแม่พี่
ใช่ใช่ต้องเชิญเพื่อนๆอะไรต่างๆมาร่วม
ครับ
ครับร่วมกับชุมชนต่างๆทั่วจังหวัดเชียงใหม่
โอเคครับ
ครับผม
บรรจบ
วันนี้
ผมรู้วันนั้นผมฟังข่าววิทยุเขาบอกแล้วผมก็เลย search เข้าไปดู ครั้งแรกอ่ะผมไม่ได้มาผมติดธุระก็เลยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่3
ครับผม
ผมว่ามันก็เป็นการเริ่มที่ดีอ่ะนะ มารณรงค์การปั่นจักรยานเนี่ยลดหมอกควันลดอะไรพวกนี้นะลดการใช้พลังงานผมว่าดีนะแต่ว่าถนนเนี่ยถนนในเชียงใหม่เนี่ยมันยังไม่เหมาะกับการปั่นจักรยานเท่าไหร่มันไม่มีเลนจักรยานอ่ะมันอันตรายแล้วอีกอย่างไอ้คนที่ใช้รถยนต์รถอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยคำนึงถึงผู้ใช้จักรยานนะ เพราะผมก็ปั่นเมื่อกี้ผมก็ปั่นรอบเมืองเนี่ย2 รอบละก่อนที่จะมาตรงนี้ เมืองด้านในนะเขาก็มีไอ้เลนสำหรับจักรยานนั่นแหละ
ครับ
ก็มีรูปจักรยานมีอะไรอยู่นะอะไรบางทีก็ไปจอดขวางเลนจักรยานบ้างอะไรบ้างเชิญชวนชาวเชียงใหม่นะครับหันมาใช้จักรยานอย่างเราจะไปธุระหรือทำภารกิจอะไรใกล้ๆเนี่ยเราก็มาใช้จักรยานดูถ้าท่านมาใช้แล้วท่านอาจจะติดใจนะครับว่าการใช้จักรยานเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ เราประหยัดเงินทองประหยัดอะไรเราได้ออกกำลังกายมีอะไรพวกนี้ครับและร่างกายแข็งแรงครับผม
ได้ครับ
ชื่อปอค่ะ
ปอเนาะ
มาเป็นตัวแทนของชุมชนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามีกิจกรรมนี้ก็ดูดีค่ะ ก็คือเป็นการร่วมของชุมชนกับคนทั่วไปค่ะให้รู้จักชุมชนมากขึ้นค่ะ จะได้ก็อย่าลืมมาปั่นกันนักๆนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้กำลังรวบรวมกำลังพลนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ขี่จักรยานไปเที่ยวชุมชนล่ามช้างกัน แต่ตรงนี้ สมาชิกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่อนข้างอบอุ่นพอสมควรเลยทีเดียว งั้นเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันไปใกล้ๆครับ ตอนนี้ไปกันแล้วนะครับ บรรยากาศดีมาก อากาศเย็น